ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Minecraft นี่นะ เกมแห่งสภาพแห่งการเหลี่ยมแบบขั้นสุดยอด งั้นฉันจะเป็นตัวละครอะไร ฉันว่าถ้าฉันเป็นตัวละครนี้ฉันว่าฉันน่าจะกากแล้วเนี่ย เอาล่ะน้องๆ น้องๆพี่ๆทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด 50 วัน จนถึง 400 วันในเกม Minecraft ซึ่งนี่ไม่ใช่ 550 วันจริงๆ เป็นแค่การถ่ายทำเท่านั้น อย่าคิดมากนะทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกท่านไม่ต้องคิดอะไรมาก ที่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตัดไม้ Deja vu, the same as did that before, the what the d, stop at the time and Deja vu. Speedrun โอเค ซึ่งอีกอย่างเราก็ต้องสร้างบ้านด้วยนั่นเอง แล้วก็ ทำไปสักพักนึงก็ได้ ก็วันนี้ถ่ายคลิปตอนเช้านะฮะ อุ้ย ซึ่งผมจะเอาชีวิตรอด 50 วันใน 10 นาทีนะ ถ้าถึง 10 นาที ถ้า ถึงบ่ายแล้วผมจะเลิกเล่นทันที เพราะ อาจจะมีนาทีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เพราะมันมีโอกาสหลายครั้งที่พ่อแม่กับผมจะมาส่ง ผมนั่นเอง อย่าพูดมากไปตัดไม้กันเถอะ ใครที่กลัวพ่อแม่ หรืออะไรนะบ้านใครพ่อแม่ไม่รวยอย่างเช่นพ่อแม่จนแล้วพ่อแม่ซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่งระหว่างเรียนทุกคนสามารถแอบเล่นได้เพราะ ถ้าใครพ่อแม่จนๆเขาจะซื้อกล้อง วงจรปิดไม่ได้แต่แม่ง บ้านกูรวยชิบหาย ที่ก่อนอื่นเราก็ต้องคราฟของเป็นธรรมดา จะถามว่ากูคราฟทำไมอะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง เอาไม้มาให้หมด สร้างบล็อกครับ1กล่อง อุ้ยลืม เดี๋ยวเราจะไปสร้างดาบ สร้างดาบเพื่อกินแกะล้วนๆ อ่ะ 4 อัน เอามาอีก8 โอเค เก็บไว้ก่อน เราสามารถประดิษฐ์ดาบไม้ได้เอามา1อัน 3 อัน เอา pickaxe มาด้วย มันแลทรมานกูยังไงก็ไม่รู้ โอเคมาถึงแล้วก็จะเอาชีวิตรอดแบบ โคตร speedrun คือมาไม่กี่นาทีแม่งกู speedrun ละ ไปกันต่อ เดินเช้าจะเซนดัสตีนอตมีโฟไม่ใช่กับเวอร์ดิ พาร์ท ตัดไม้อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเราสามารถตัดไม้ได้ เพราะเกม Minecraft มันไร้ฟิสิกส์เราจะทำยังไงกับมันก็ได้ ซึ่งผมไม่ได้ปรับเป็น hard หรือ normal อย่างใด ถ้าใครอยากให้ผมปรับ hard ก็บอกกันได้ ซึ่งผมจะ stream เกมไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากให้ผม stream เกมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ครบ 1,000 การติดตามด้วยนะฮะ จะถามว่าทำไมอยู่ดีๆกูก็ กูหิว ไปตายซะ ยิบ อุราชาบุดิสมิม ได้เนื้อแกะมา มันยังไม่สนใจ ต้องฆ่าอุดอุดด้วยแม่ผมทำอะไรผิด โอ้ยนี่คิงดอมแค่ส่งผมมาตรวจตราของกูเฉยๆ มึงเรียกตรวจละมึงเรียกตรวจอะ เคเราจะเอาชีวิตรอด 50 วันภายใน 15 นาทีให้ได้นะฮะ เพราะผมไม่สามารถเอาชีวิตรอด 100 วันได้ เพราะเนื่องจากผมอัดเกิน 15 นาทีไม่ได้ ซึ่งทุกคนก็ต้องให้อภัยหนึ่งผมนะ แต่ถ้าคุณอยากให้ผมอัดเกิน 15 นาทีก็ต้องกดไลค์กดติดตามให้ถึง 1,000 ไลค์กับ 1,000 คนติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมโพสต์ชุมชนเพื่อถามนู่นนี่นั่นก็อย่าลืมกดไลค์กันอีก เยอะๆนะครับ กดแค่ไลค์เดียวนะ ไม่ต้องไปกด3 2ไลค์เพื่อสุ่มว่าจะได้ dislike หรืออะไรเด็ดขาด เก็บพืชพันธุ์ในทำบ้านดีกว่า เชียเราจะไม่สร้างบ้านโดยอย่างใดนะฮะ เพราะนี่คือการเอาชีวิตรอดแบบกูไม่ต้องสร้างบ้านกูจะฆ่าไอ้พวกซอมบี้ให้หมด เออ กูก็ต้องสร้างบ้านอยู่ดีปะ ไปสร้างบ้านกัน โอเค ตอนนี้ผมจะ craft ไม้นะ craft ไม่งั้นหมดไปเลย โอ้ 14โอ้ โอ้ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี craft ของเหมือนกันนะว่าต้อง craft ยังไงสำหรับคนที่อยาก craft มือถือ craft ของในมือถือให้เหมือนในคอมนะ ก็ให้กด ของที่คุณต้องการใช้ในการ craft อย่างเช่นขวาน pickaxe อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ดาบนะ ก็คลิกไปที่ค้างแล้วก็ให้จำนวนในก็ได้ว่า ใครจะเอายังไง จะเอาอันไหน แต่ถ้าจะเอาออกก็คลิกค้างระหว่างที่ กำลังทำงานอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เผื่อใครไม่เข้าใจต้องเดี๋ยวผมสอน สำหรับใครที่เคย ผมเล่น Minecraft บ่อย นี่ อย่างเช่นคุณจะ craft ดาบคุณก็คลิกไปที่นี่ แล้วก็คลิกค้างแล้วก็ไปอีก และ เอาอันนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะได้เป็นดาบนั่นเองแต่ผมจะไม่ craft เพราะ มันจะเสียเวลาผมเอานั่นเอง เอาเหี้ยติดตัวกูหายละ โอเค จะถามว่าตอนนี้ผมจะ speedrun ไปไหนผมจะ speedrun เพื่อเอาชีวิตรอด100 วันเพื่อไปสร้างบ้านนั่นเอง ก่อนอื่นผมจะต้องหาที่สร้างบ้านทำเลนี้ดีไหมไม่ดีเลย ต้องสร้างใกล้ๆทะเลสิกูจะได้ดื่มน้ำได้ไม่ใช่กูดื่มน้ำไม่ได้ โอ้ยรู้สึกยังเรียกอุดๆเหมือนเฮฟวี่เลย ผมจะจัดการหากอุดอุด เหมือนเฮฟวี่ผมจะจับปรับเป็น survival ก่อน เอ้ยไม่ใช่ครีเอทีฟ อุดอุดฉันมาหาแกแล้ว ผมแค่จะมาเอาของเฉยๆไม่ต้องตกใจเพราะผมจะเอาของไปลากอุดอุดมา <laughs> แต่ผมจะไม่เข้าอุดอุดเลยค่ะ นี่ผมจะเอาป้ายชื่อมานั่นเอง ป้ายชื่อ64เลยหรือ ใช่ฮะครับผม แล้วเราก็จะเอาเชือกซึก เชือกหาง่ายมาก โอเค กูลากได้มันปูเป็นไข่เลย โอเคตอนนี้ผมจะปรับเป็นโหมด Survival เพราะผมแค่จะมาเลี้ยงอุดอุด แต่ชื่อจะแตกต่างจากเฮฟวี่ ทำ ไม่เป็นไรเราไม่กลัวสัมภเวสีสัมภเวสีมันกากกูเคยปราบแม้กระทั่ง Roblox แม้กระทั่ง Resident Evil กูก็เคยเล่นมาแต่ไม่เคยอัดคลิป จะถามว่าทำไมผมไม่อัดคลิปในคอม คอมกูอัดคลิปไม่ได้คนละรุ่น สำหรับใครที่ไม่รู้ ผมใช้ Windows 10 ผมไม่สามารถอัดคลิปได้นั่นเอง ถ้าใครถามว่าผมจะใช้ Windows ตกลงคุณใช้ Windows 10 ก็กูบอกได้ตามตรงกูใช้ Windows 10 yeah เป็นแร่ใหม่ที่ขุดยากแถมมันยังพังง่ายด้วย เย็บ กาก เขียนผมว่าผมขุดหินธรรมดาไปก่อนดีกว่า ผมจะได้ทำ pickaxe หินได้ ผมมีพอที่จะทำ pickaxe หินฮะ เคสร้าง pickaxe หินนั่นมา โอเค ไม้ เอ๊ะ pickaxe หิน damage +3 นี่ อุ้ยกลางคืนแล้วทุกคน อูเล่ เล่เล่ระดับแรเจอแร่เลได้ไงวะเนี่ย ระดับแรเลยนะเนี่ย จะถามว่าวันนี้ผมดวงดีอ่ะ คือผมไม่ได้ดวงดีนะ แต่ผมแค่ปรับเป็นโหมด easy รอเล่นผมไม่ได้ปรับโหมดอะไรทั้งนั้น เพราะถ้าใครไม่ได้ปรับโหมดอะไรก็จะเป็นโหมด normal ซึ่งซอมบี้จะตีแรงอยู่พอสมควร แต่ถ้าใครปรับเป็นโหมด easy ซอมบี้คิดเอามึงจะตีเท่าแค่หนึ่งอ่ะ โอ้ยบล็อกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีประโยชน์ เอามาต่อเป็นบันไดดีกว่า นี่ไง โอเคมันใกล้กลางคืนแล้วเหมือนผมจะต้องเตรียม การ ที่ผมจะไปเตรียมขนแกะ ซึ่งคุณไม่ว่าใช่ไหมว่าแถวนี้ไม่มีขนแกะเลยอ่ะ อุ๊ย ตัวเหี้ยอะไรตีกู ขอเข้าไปดูหน่อย FBI ไม่ได้ อันนี้ทำเดิมนี่หว่าลืม อุ้ยซอมบี้เริ่มอาละวาด skeleton เริ่มมา ทุกคนชอบถามว่าตัวที่ผมเกลียดมากที่สุดใน Minecraft คือตัวอะไรนะ ก็คือซอมบี้น้ำนั่นเองว่า ซอมบี้น้ำ โอ้ยกดตีนอ่ะ มันอยู่ในน้ำแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาบนบกอ่ะ กว่าจะขึ้นมาก็หลายนาทีเลยอ่ะเอ้ย ขึ้นมาได้ไง เอาไว้ เอาไว้ใกล้ๆ เอาไว้ เอ้ย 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 ไปตายซะ จะถามว่าผมเกลียดซอมบี้น้ำแค่ไหนอ๋อ เกลียดโคตรๆ แล้วก็เกลียด skeleton ด้วยฮะ ถามว่าทำไมผมเกลียด skeleton เหรอ มันดูเท่ก็จริงนะ แต่ พูดคำเดียวนะ กูไม่ชอบ skeleton ธรรมดา กูชอบ skeleton Nether มากกว่า เพราะ skeleton Nether มันยิงธนูไม่ได้ ตีแมงมุม ตีแมงมุม แมงปอทอด เอ้ย อย่าตีกู หรือมึงตีแรงชิบหายเลยซอมบี้ แมงปอทอด กูวิ่งละ กูวิ่งละ speedrun นี่ สู้กันแบบลูกผู้ชาย เอา pickaxe จามหน้าแม่ง จามหน้า โอ้โห pickaxe จามหน้า แป๊บ มาถึงวันแรกกูก็ตายเลยแหละ คือตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะ ผมก็ได้กลับมาแล้วกับ ตอนนี้เพิ่ง20วันนั่นเอง ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเพิ่ง20วัน ผมได้ไปตามหาของมา แต่ผมไม่ หาไม่เจอเลย ผมก็เลยคิดว่าผมจะเสกมาเองแม่งเลยนั่นเอง แต่ผมจะไม่ขี้โกงเลย ผมจะเสกมาแค่อย่างเดียวนั่นเอง ซึ่งบางอันกูก็ไม่ได้เสกมาอันเดียวเพราะแม่งบังคับให้กูเสก เดือดอุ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 ดแป๊บหนึ่ง ไปตามหาอุดอุดกัน อุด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 แลกเกียรติกูอุดอุดอย่าหนี อุดอุดอย่าหนี โอเคตอนนี้เราก็มีอุดอุดเป็นที่เรียบร้อย มันกดค้างอ่ะ ทำไมมึงฉลาดอย่างวะ ใจเย็นอุดอุด ไม่นะอุดอุด ไม่อุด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  ไปปกไปคิงมวย ไม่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 อุดอุด อย่าเข้าใกล้ตัวฉันแกรู้ฉันรู้แกจะกัดเชือดมันออก อุดอุดจะไม่อยู่กับเจ้านายคิง เก๊ ตอนนี้ก็ผ่านมา50เกือบจะ40วันกว่าแล้วเหลือแค่2นาทีผมก็จะครบ50วันแล้ว ผมคิดว่าผมมีอุดอุด2ตัวแล้วนะ ดาดาบูดีดาบูดาดาบูดี ตอนนี้ผมจะ โอเคตอนนี้ผมก็ จะ อุดอุดมานี่อุดอุดมึงจะดึงกูไปไหน
อุดอุดจะไม่ตาม คำสั่งใครนอกจากเจ้านายเฮฟวี่และก็พายก
พายก
อุดอุด อุดอุดจะไม่ทำตามคำสั่งของคุณคิงเด็ดขาด
คุณเฮฟวี่หายไปไหนวะ
ได้ข่าวว่าคุณเฮฟวี่กำลังอยู่ที่บ้านแล้วก็ปล่อยผมไว้ในเกม Minecraft
อ้าว <laughs> ไม่เป็นไรอุดอุดเดี๋ยวฉันจะดูแลแกแทนเองแกต้องการแครอทหรือเปล่า ถ้าแกต้องการฉันสามารถปรับเป็นโหมดครีเอทีฟได้
ไม่ละอุดอุด อุดอุดอยากกินแครอท
แครอทล่ะ สี ผม พิมพ์ว่าซีอย่างเดียวมันก็น่าจะเจอมั้งแครอทเนี่ย มีแครอททองด้วย